สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิปไพ่โหราศาสตร์ประจำรายสัปดาห์กันนะคะ คลิปนี้เป็นของประจำวันที่ 19-25 พฤษภาคม 2568 การดูดวงเนี่ยเป็นการอ่านตามหน้าไพ่ทั้งหมด ไม่ได้ดูส่วนตัว จะทำให้คนก็ตรง บางคนก็ไม่ตรง ด้วยการที่เตือนในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยให้ถือว่าเป็นการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้านะคะ ทีนี้คุณว่าสัปดาห์นี้ไพ่เขาอยากบอกอะไรบ้าง เดี๋ยวเราเริ่มมา3ใบค่ะ ใบแรกเป็นพระเกศ ใบที่2คือพระอังคารกับพระศุกร์ ใบที่3คือพระเสาร์กับพระมฤตยู มาเรื่องของการงานนะคะ น่าคิดว่าการงานของคุณเนี่ย ในสัปดาห์นี้อาจจะเป็นการเหนื่อยหน่อยนะ หรืออาจจะมีการต้องไปอบรมสัมมนาโครงการในต่างถิ่นต่างแดนเกิดขึ้นไหม หรืองานคุณเองจะต้องมีเรื่องของนวัตกรรม เทคโนโลยีอะไรใหม่ๆเข้ามาก็ได้ หรือบางคนการงานคุณอาจต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้การเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็มองว่าอาจจะเกิดขึ้น ในแต่ละรูปแบบมันก็แตกต่างกันไปเนาะ ก็อยู่ที่นโยบายของแต่ละบริษัทนะคะ หรือบางคนเนี่ยการงานคุณอาจจะได้ เพื่อน ร่วมงาน ใหม่ๆเข้ามาก็ได้ค่ะ อาจจะมาจากไหนจากการติดต่อสื่อสารหรือการไปอบรมสัมมนาก็ได้เพื่อนใหม่นะ ทีนี้ในกรณีเพื่อนใหม่ก็ฝากไว้นิดว่า เช็คประวัติกันให้ดีๆค่ะ ว่าบุคคลคนนี้เป็นไง เพราะเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพก็มาในรูปแบบนี้อยู่เหมือนกันนะคะ หรืองานคุณจะต้องไปเกี่ยวข้อง คนต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ หรือการเดินทางไกลเกิดขึ้น บางคนเนี่ยการงานคุณเองจะทำให้เกิดโชคลาภได้นะ หรือบางคนการงานคุณบางคนอาจจะมีความเครียดวิตกกังวลในเรื่องของการงาน หรือบางคนจะไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ ในเรื่องการงานคุณเอง รวมถึงบางคนเนี่ย บางทีการงานคุณอาจจะได้กลับไปทำงานที่เก่าๆ ที่คุณเคยทำมาก็ได้ อันนี้คือต้องดูว่าแต่ละคนเคยไปทำอะไรมาไหม มันอาจจะต้องกลับไปแก้ไขกันหรือเปล่านะ หรือ ระมัดระวังสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นในเรื่องของการงานนะ อาจจะเป็นเรื่องของภัยธรรมชาติก็ได้ เรื่องของสุขภาพก็ได้นะ ต้องระมัดระวังนิดนึง รวมถึงพวกออฟฟิศซินโดรมอะไรเงี้ยต่างๆก็ได้ค่ะ ทีนี้ก็จะบอกว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยคิดว่าอย่างนี้ บางคนน่ะอาจจะ สัมผัส ในเรื่องของสิ่งลี้ลับเร้นลับได้นะคะ แต่ทีนี้ก็บอกว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ต้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ก็ไม่ได้ทุกคนที่จะสัมผัสเรื่องพวกนี้ได้นะ หรือมีการเดินทางไปสถานที่เก่าๆ เป็นสถานที่ลึกลับก็ได้ หรือบางคนเป็นการไปท่องเที่ยว ตามถ้ำต่างๆก็ได้ แม้กระทั่งบางคนน่ะ การงานคุณต้องไปเกี่ยวข้องเรื่องของ เขาเรียกเครื่อง วัตถุโบราณ พวกเกี่ยวกับพวกงานโบราณคดีต่างๆก็ได้เหมือนกัน ทีนี้เรื่องการเงินมั่ง การเงินเนี่ยคิดว่าอย่างนี้ จะได้มาจากเรื่องของการงานคุณเอง ได้จากความขยันนะ ส่วนหนึ่ง แล้วก็ได้จากการที่คุณไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะ หรือ ไปขอเรื่องยอดขายก็ได้ แต่ทีเนี้ยในกรณีที่ไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคิดว่า คุณได้ก็เพราะว่าคุณมีบุญสัมพันธ์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์นั้น แล้วก็คุณทำบุญมาพอประมาณแล้ว คุณถึงขอสิ่งนั้นได้นะคะ หรือบางคนอาจจะมีความเครียดวิตกกังวลในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆเกิดขึ้นก็ได้ เรื่องของหนี้สินอะไรต่างๆ ที่ผู้คนอาจจะมีความทุกข์ใจเกิดขึ้นกลัว เงินทองจะไม่พอใช้จ่าย แต่นักคิดว่าถ้าบางกรณีนะ ถ้าคุณเป็นสายบุญน่ะ ยังไงอ่ะ ค่าใช้จ่ายที่คุณติดขัดน่ะ คุณจะมีคนให้ความช่วยเหลือ ทำให้การเงินตรงนั้นคุณ ก็มีสภาพคล่องตัวเกิดขึ้นได้นะคะ ทีนี้ถ้าเป็นเรื่องของความรักมั่ง ความรักอ่ะ คนโสด คนมีคู่ก่อน คนมีคู่อ่ะ บางคู่มีความเข้าอกเข้าใจกันดี เหมือนเพื่อนพาไปเที่ยว สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ หรือ มีพากันไป ซื้อของสวยของงาม หรือมีการให้ของขวัญเกิดขึ้นก็ได้นะ แล้วก็ ถ้าคนมีคู่บางคู่นะคะ ต้องระมัดระวังเรื่องการก็ความเครียดวิตกกังวล ของเรื่องคู่ครองคุณเองก็ได้ แต่ก็มองในมุมกลับได้ ว่าตัวอาจจะตัวคุณเองก็ได้ ที่มีความเครียดกังวลในเรื่องของคู่ครองคุณเอง หรือบางคนน่ะ คู่ครองคุณน่ะ อาจจะมีลักษณะขี้หึง ใจร้อน ทีนี้ขี้หึงใจร้อนนี่ก็ต้องดูของสถานการณ์แต่ละคนนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ หรือบางคน คู่ครองคุณอ่ะ อาจจะเป็นคนที่ขยันทำมาหากิน สร้างเนื้อสร้างตัวให้มีเงินทองอยู่ตลอดเวลาก็ได้นะ เรามาลองคนโสดบ้าง คนโสดอ่ะ พูดง่ายๆว่าคุณอาจจะเคยเป็นเจอคนที่ต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ หรือ พ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ แล้วก็คนเก่าก็ได้นะคะ แต่ทีนี้ก็ต้องดูกันดีๆนะ คนเก่าที่เลิกไปแล้วแล้วกลับมาเนี่ย มาด้วยรูปแบบไหนนะ หรือบางคนอาจจะเป็นเพื่อน แนะนำให้ก็ได้เหมือนกัน หรือบางคนพบจากการ สื่อออนไลน์ ทีนี้ในสื่อออนไลน์นะก็เตือนนิดว่า ดูกันให้ดีๆค่ะ เพราะว่าต้องใช้ระยะเวลาการศึกษานิสัยใจคอให้ดีๆนะ ของแต่ละคนนะคะทีนี้เรื่องสุขภาพนะก็มองว่าสุขภาพคือความเครียด ความตกกังวล ใบหน้า ศีรษะ ไมเกรน ออฟฟิศซินโดรม อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ คอ หลอดลม ก้นกบ ก้น มดลูก ต่อมลูกหมากก็ได้ รวมถึงฟัน เข่า กระดูก โรคเกาต์ เส้นประสาท แล้วก็ ความวุ่นวาย ความคนประสาทเสียแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย แล้วก็เรื่องโรคภายใน โรคที่เกี่ยวกับดาวมฤตยูเองนะคะ อันนี้คือสัปดาห์นี้ก็ตามหน้าไพ่ก็มีแค่นี้ ก็ไว้เจอกันสัปดาห์หน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกดติดตาม กดแชร์ต่างๆ ก็ขอทุกคนพบแต่ความดีไม่ความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ